งาชนกันแล้วนะครับน้องต่าย
อ่านั่นไง
งาเร็วมากเลยชนกันเลยครับ
ใช่ ชนติดเลยนะคะ
ติด
ปลายงาติดกันแล้วเขาไม่ตัดออกเหรอคะ
ควานไม่ตัดนะครับผม
แล้วมันจะไปยังไงมันจะออกไหมมันติดกันแบบนี้แล้ว
จะถางครับทีนี้คือตอนนี้อยู่ลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับสีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมควาญรักนะครับก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพื่อมาหาหนุ่มหล่อนะครับ หนุ่มหล่องาสวยนะครับผมพายโจโจ้นะครับ วันนี้นะครับผมได้กล้วยมาฝากด้วยนะครับผมแม่ๆครับตอนนี้คุณตาวิไลก็ อยู่ที่กระท่อมอยู่นะครับผมมาดูนะครับ ก็ผูกไว้ ตู้ ยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองจะไปทักทายดูครับว่าจะเป็นยังไง
งาเขายาวมากเลยโอ้ควาญรักควาญรักควาญรัก
โย สวัสดีครับ โยครับเร็ว
ดูเขาเป็นมิตรกับควาญรักไหม
เสียงดังๆ
เออ
โยดังๆ ครับ
ต้องขออภัยนะคะต้องโยนนึกว่าควาญรักจะเดินเข้าไปให้เลย
อ้าว โอ้ยผมไม่กล้าเข้าไปครับผม
<laughs>
ผมไม่กล้าเข้าไปนะครับผมแต่ก่อนผมกล้าเข้าอยู่
อ่า
นะครับตั้งแต่ตอนเอามาใหม่ๆแต่เดี๋ยวนี้มันห่างกันครับ มันห่างหายนานนะครับผมก็เลยไม่กล้านะครับ ไม่กล้าเลยครับ
คือควานแจ็คน้องเอิร์ธแล้วก็น้องโตมากันแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับ เอาสวัสดีครับโจ
<laughs> เขาบอกว่าโจ้ไล่นะคะ
โจครับ สวยๆขาสวยๆโจ สวย ดังๆหวานๆ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ ขนาดเป็นควานนะครับผมควานช้างเหมือนกันคือ
ควานช้างเหมือนกัน
เราอยู่ห่างๆนะครับ รูปหล่อมากนะครับผม
งาเขายาวมากเลยนะควาญรัก
เร็วเร็วมากครับ
เออตอนนั้นไม่ได้ยาวแบบนี้อันนี้มองด้านข้างยาวมากเลย
ครับ
เขาค่อยกำอะไรเนี่ยเขาจะโยนใส่เราหรือเขาจะกินนะ
เอาโจ้ โจ้ โจ้โจ้ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูอ่ะ โจ้ อ่ะ
นะ
อ่ะ
เขาหยิบเอา
เอา
แอะแอะ แอะ <laughs> ควาญรัก
ผม กลัวเขาพุ่งมาครับ
<laughs> กลัวก็พุ่งเหมือนกันใช่ไหม
ครับ น้องออโต้กับ น้องเอิร์ธมาแล้วเขาโยนดินใส่ครับเขาเป็นสายแม่นครับ
อืม เขาทักทายเพราะว่าไม่มีของมาฝาก
ครับ สวัสดีครับโจโจสวัสดี ครับเร็ว เสียงดังๆ ครับ หวานหวานขาสวยๆขาสวยๆดีๆ เออ เอา
อืม
ให้ดูหูแบบ ไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับผม
ทำไมเขาไม่ค่อยอะไร
ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
อ๋อเขาไม่ค่อยเป็นมิตร
<laughs> ดูหน้าดูตาครับ ต้องระมัดระวังนะครับ
สังเกตยังไงความรักลองบอกวิธีแม่แม่เขาสังเกตกันหน่อย
สังเกตดูหูดูตาครับผม
สังเกตตา
ครับ
ถ้าตาเขาเป็นมิตรเขาจะเป็นยังไง
ตาเป็นมิตรหูเป็นมิตรก็ต้องสะบัดนะครับผม
อ่า
สะบัดตาก็ต้องหวานหวานหน่อย
อ่า
ถ้าตาเหลือกๆแล้วก็เอาแล้วครับผม
<laughs> ต้องระวังใช่ไหม ดูสายตาเขาแอบชำเลืองมองความรักนะ
เอาโจ้สวัสดี โจ้ ดูจมูกลมเขาครับ
อ๋อจมูกลมเขาพองใช่ไหม
ครับ
เขาพองนี่หมายความว่าเขาพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับพร้อม
พร้อมปะทะ
โจ้ครับเร็วดีๆ ครับ โจ้ เสียงหวานหวาน หวานหวานหน่อย
อ่าแต่ว่าเราสั่งเขาได้อยู่นะ
เอา ทำได้อยู่ครับ ต้องใจถึงใจนะครับผม
อ๋อใช้ใจนะคะ
คือถ้า ปุ๊บมาเราก็ต้องพ
ต้องรีบถอุ่ย
งเหลาเลยครับ
<laughs> อืม
อร่อยไหมโจ้
ไปไหนนะ
เดี๋ยว พายโจโจ้นี่นะครับอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมคือ เป็นช้างที่อยู่ที่นี่ตลอดนะครับผม จะถามว่าตกงานไหมนะครับ ก็เหมือนช้างตกงานนะครับเพราะว่าไปไหนไม่ได้ ไปทัวร์ก็ไม่ได้แห่งานก็ไม่ได้นะครับผม นะครับก็ ช้างเชือกนี้อยู่ที่นี่ตลอดไม่ได้ไปอยู่ปางอยู่สวนที่ไหนนะครับผม แล้วก็ ไม่เคยได้รับนะครับการช่วยเหลือจากภาคส่วน อื่นใดนะครับเพราะว่าบ้านแกอยู่ไกลเนาะ บางทีจะไปเอา ทางควานแกก็ไม่มีรถไปนะครับผมไปเอาสับปะรดไปเอาอะไรแบบนี้ก็เลย ไม่ได้ไปเอานะครับผม เดี๋ยววันหลังนะครับแม่ๆ ผม จะมีโครงการนะครับมาช่วยนะครับพายโจโจ้ มาไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะครับให้กับ ควาน ของพายโจโจ้ได้มีรายได้นะครับผมเพื่อดำรงชีพนะครับ แล้วก็เพื่อได้เลี้ยงพายโจโจ้พายโจโจ้ก็จะได้กินกล้วยกินผลไม้นะครับผมก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับ โจ้
ฝากแม่ๆด้วยนะคะเดี๋ยววันไหนเราแจ้งรายละเอียดอีกรอบนึงนะคะ
แต่ก่อนนี่ผมขึ้นแห่งานนี่โอ้สบายเลยนะครับ แต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าครับ
<laughs>
แต่ถ้าสมมุติว่าช้างโตๆแบบนี้นะครับกรณีที่ จะเปลี่ยนควานเลี้ยงนะครับคือต้องมีการศึกษาดูใจกันนะครับมีการ ควานนี่ก็ต้องใจถึงด้วยนะครับถึงจะเลี้ยงได้นะครับผมเพราะว่าช้างตัวผู้ จะรับควานแค่คนหรือสองคนนะครับอย่างมากนะครับผม นะครับ อ่ะโจ มา
โจครับ <laughs> โจบอกขอบคุณครับพ่อขุน นานๆได้กินของหวานๆนะคะ
งาชนกันแล้วนะครับน้องต่ายงาออกเร็วมากเลย
นั่นไง
ชนกันเลยครับ
ใช่ ชนติดเลยนะคะ
ติด
ปลายงาติดกันแล้วเขาไม่ตัดออกเหรอคะ
ควานไม่ตัดนะครับผม
แล้วมันจะไปยังไงมันจะออกไหมมันติดกันแบบนี้แล้ว
จะทางครับทีนี้คือตอนนี้อยู่ลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้
ฮะ ชนกันอย่างนี้
ทีนี้พอชนแล้วงาจะทางออกแบบนี้ครับ ให้งากว้างกว่าเดิมนะครับ
อืม
คือให้ชนเลยครับ
เขาให้ชนไปเลย
ครับให้ชนไปเลยทางออกก็ยาวดันกันออกมาเองเหมือนเดิมนะครับ
อืม
เพราะว่างาจะยาวออกมาจากโคนนะครับไม่ใช่ยาวออกปลายนะครับผม
ยาวจากคุณ
ครับ จากโคนเรื่อยๆ สวยครับช้างเชือกนี้ตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยผมได้มาฝึกมาหัด มาดูช่วยอยู่นะครับตอนซื้อมา
อืม
อยากมีสวยๆแบบนี้สักเชือกนะครับแม่ๆ เอาไว้ แห่งาน <laughs> สวยมากครับ
เขายกงวงยกอะไรออกมาได้นะ
เนื้อ ได้หมดครับได้หมด เอาโจ้ โจ้
ยกงวงออกมากิน แต่ว่าพ่อใหญ่เรายกไม่ได้
คือช้างหนุ่มนี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับช้างหนุ่มนี่คือ เขาคล่องแคล่วมากเรื่องงวงเรื่องมือ
อืม
อ่ะโจ้ สวัสดีครับก่อนขาสวยๆครับโจ้ ครับขาสวยๆ
ดูหน้าเขาด้วยเขาจะอยากสวัสดีไหมนะ
โจ้ครับเร็ว โจ้ดีๆ ครับสวยๆหน่อย
อืม เนี่ย
ครับโจ้เร็ว
มีหันหน้า
โจ้ครับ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 เร็วครับโจ้เร็ว เอากินวะนี่
กินไหมคะ
สั่งไม่ได้ครับสั่งไม่ได้
เป็นใครจะมาสั่งโจบอกว่าเป็นใครจะมาสั่ง
โจ้ มา สวัสดีครับก่อนครับสวย ครับโยเสียงดังๆครับดังๆ เสียงหวานมากครับ
เสียงกองกลางบานเลย
เสียงแข็งมากหวานมากครับ
เวลาเขากินเขาก็เอางวงเข้าไปข้างใน
ตัวนี้ขออนุญาตโยนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม
สายตาเขา
โอ้งาสวยครับ
งาสวยมากหน้าก็สวยนะคะควาญรัก
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ
เขาจะโยงหงเหรอ หรือยังไงเราต้องถอยไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
ดูตาเขาควาญรัก เนี่ย เขาจะเอายังไง หันข้างแล้วค่ะ เออทำไมเขาเดินเข้ามา โซ่เส้นเล็กอยู่นะควาญรัก
ครับ
โซ่เล็กเส้นเล็กอ่ะถ้าเขาพุ่งมาทำไง ดูตรงต้นไม้เห็นเลยว่าโซ่เส้นเล็กมาก เดินอ้อมดีกว่า
โอ้งาเป็นเม็ดกว่าแล้วนะครับ ไม่ตาย
ค่ะ
งานี้เม็ดกว่า
เราต้องมีที่บัง ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ต้อง ขอหยุดไว้เท่านี้นะคะพาแม่ๆมาชมความหล่อของพายโจโจ้นะคะเดี๋ยวมีโอกาสเราก็จะมาไลฟ์ผลไม้ให้กับพายโจโจ้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ